ก็หลังจากไปลองขับขี่มาแล้วเอาส่วนที่ไม่ชอบก่อนละกัน เพราะส่วนใหญ่เวลาหลังจากขี่มาแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมมักจะพูด เป็นอันดับแรกก็คือส่วนที่ผมไม่ชอบก่อน ส่วนที่ผมไม่ชอบก็คือ เวลาเรานั่งอ่ะ เราจะรู้สึกว่า ท่านั่งอ่ะมันบังคับให้เราสปอร์ต คือเขาพยายามทำให้เบาะนั่งด้านหน้าเนี่ยมันกว้างมากๆ ก็คือเยื้องไปทางข้างหลังเยอะขึ้น เพื่อที่ว่าคนตัวสูงขี่เนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าเกิดคุณตัวไม่ได้สูงมากคุณนั่งคุณจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าคุณสูง1.80 เมตรขึ้นไป คุณอาจจะเริ่มมีปัญหากับท่านั่งของเขา กับอีกหนึ่งจุดที่ผมไม่ชอบก็คือสวิตช์ controller ตรงกลางของเขา ถ้าคุณลืมปิดมันจะส่งเสียงร้อง เช่น ถ้าคุณเปิดทิ้งไว้ที่ Open หรือเปิดทิ้งไว้ที่ อะไรก็แล้วแต่คุณลืมปิดมันจะส่งเสียงร้อง คือบางคนก็เข้าใจได้ว่ามันเป็นการเตือนที่ดี แต่ว่าบางทีแบบเราจอดแป๊บเดียวมันก็เตือนแล้วอะนึกออกป่ะ อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่อาจจะไม่ชอบ แต่ส่วนที่ผมชอบมากๆในรถรุ่นนี้คืออะไรรู้ป่ะ ความกระชับของเขา คุณดูแฮนด์เขาดิ ถ้าไม่นับรวมกระจกนะ อย่างที่บอกก็คือถ้าเกิดเปลี่ยนกระจกเป็นก้านสั้นนะ เปลี่ยนกระจกเป็นก้านสั้นให้มันอยู่ใน fairing นะ ก็คือแบบว่าไม่เกินระยะแฮนด์นะ คุณดูความกระชับของตัวรถเขาดิ คือเป็นรถ 155 ที่มีขนาดแบบกระชับอะก็คือถ้าเกิดคุณได้ใช้งานมันในเมืองจริงๆจังๆ คุณจะรู้สึกชอบมันมาก ฐานล้อที่ไม่ได้ยาวจนเกินไป มิติรถที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แฮนด์ที่ไม่ได้กว้างจนเกินไป มันจะทำให้คุณใช้งานในเมืองได้อย่างดีทีเดียว และยิ่งมาประกอบกับระบบ YECVT ของเขาที่เรียกรอบได้ทันใจนะ จังหวะคุณต้องเร่งแซง จังหวะคุณต้องชูดเนี่ย YECVT ของเขาก็จะช่วยคุณได้อย่างแน่นอน เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเวลาเราใช้งานมันจริงๆอ่ะเราก็จะได้รู้ว่าเออเราต้องการมันจริงหรือเปล่า อย่างที่ผมบอกเขามีทั้งตัวธรรมดาที่เป็นสเปคธรรมดาขายด้วย และเขาก็มีสเปคที่เป็น Tech Max หรือว่าเจ้าตัวที่มีเทคโนโลยี YECVT ขายด้วย คุณก็เลือกเอาปรับตามที่คุณชอบ กับสนนราคาจำหน่ายของเจ้า NMAX Tech Max 113,500 บาท ราคาแนะนำขายของเขา ถ้าเกิดคุณชื่นชอบ ที่จะได้รถที่มีเทคโนโลยีล้ำๆ จอสี มีความแบบบุ๊บวิบปุ๊บปิ๊บ มีลูกเล่นให้เล่น NMAX Tech Max จะเป็นรถที่ตอบโจทย์ของคุณได้แน่นอน ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง PlayfulRide ไว้ด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดรีวิวและข่าวสารสำคัญของวงการมอเตอร์ไซค์